กล่าวสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mr. komsun Channel เราอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กับโหมดพิเศษอย่าง 10v10 กันนะครับ ไปเล่นกันเลยครับ ไม่ต้องรีรอ มาแล้ว 10v10 โหมดเทนเนสแม็กนะครับ ใครได้100 kill ก่อนคนนั้นชนะ รอผู้เล่นรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาปืนนี้แหละ เรียบร้อย 2 1 0 ก็ เราน่าจะมาแพ้นะ แต่ก็อย่าเพิ่งแพ้ไปเราต้องยิงยิง ยิงไม่โดนสักนัดเลย ใครปาระเบิดควันวะเนี่ย หายไปหมดเลย กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว อยู่นั่นเหรอครับ อยู่นั่นเหรออยู่นั่นเหรอครับ อยู่นั่นเหรอครับ ให้เพื่อนเรายิงกากจังครับ ทำไมครับทำไมครับทำไม ทำไมหลอยหลังเหรอ คิดเหรอคิดหลอยหลังผมเหรอครับ คิดเหรอ คิดเหรอครับ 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 คิดเหรออุ้ยเขาเก่งเหรอ มาแววมาแวว อยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ ใครโยนระเบิดมาใครโยนระเบิดมา ไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ มันต้องอยู่ฝั่งนี้นั่นไง ทำไมเรายิงไม่โดนโดนโดนครับโดนโดนโดน โดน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 มันดีโดนมันดี ไอ้เพื่อนเราตายสองมันต้องอยู่ตรงนี้นั่นไง เราอย่าแพ้เพื่อนเราต้องชนะเพื่อน เราอย่าแพ้เพื่อน เฮ้ย กูเห็นอะไรวาบแวบแวบ เมื่อกี้เห็นอะไรวาบ แล้วหายไปเลย ที่ไหนกันอีก อ้าวอ้าว อ้าวเพื่อนดีมากเพื่อน เพื่อนดีมาก ดีมากเพื่อน คะแนนเรานำแล้วคะแนนเรานำแล้ว มาแล้วมาแล้ว อยู่นี่อยู่นี่ ตูอยู่ไหนหมด อยู่นี่เหรอครับ อยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอ สุดท้ายเกมก็พลิกสินะ เกมก็พลิก เกมก็พลิก เกมพลิก สุดท้ายเกมก็พลิก ไอ้ ใจเย็นครับ ใจเย็น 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 สุดท้ายเกมก็พลิกเว้ย มาแล้ว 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 ฝั่งนี้มันต้องมีหนึ่ง นั่นไง อ้าว ทำไมมันยิงแรงอ่ะ ยังไม่ได้เลยอ่ะ ทำไมครับ มาแล้ว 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 ยิง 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 เดี๋ยว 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 ขอตรงนู้น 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 นี่ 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 ขอตรงนี้ เฮ้ย ไม่ได้แล้ว มันมีกำแพง โล่ โล่หน่วยสวาท มันมาแล้ว โล่หน่วยสวาท โอ้โห มันมาแล้ว โอ้โห มันเอาหนักเลย โล่หน่วยสวาทเนี่ย โล่หน่วยสวาทมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย อยู่นี่ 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 อยู่นี่อีกหนึ่ง อ่ะ นี่ อ่ะ มาก็ตาย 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 ไม่ต้องห่วง เพื่อนเราคือ เดี๋ยว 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 อยู่นี่ อยู่นี่ เย้ ชนะ 100 ตุ้ม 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 โอ้ย ได้ที่สองก็ยังดี ได้ที่สอง ได้ที่สองก็ยังดี เออ 18 คิว เฮ้ย ถ้าชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายจ้า